ครับขออนุญาตครับว่าทำกลางสายฝนนี่ดูมัวเฮา คือกำลังได้ข้อสรุปนะครับเปิ่นกำลังบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับคือท่านรัฐมนตรีได้ลงนามนะครับตัวแทนหมู่เฮาได้ลงนามผู้ประกอบการได้ลงนามสามฝ่ายเนี่ยจะได้เป็นข้อตกลงชัดเจนว่ามีลายลักษณ์อักษรชัดนะครับหลังจากนั้นเปิ่นจะมาแจกให้หมู่เฮาเนอะ แต่คุณหมอขออนุญาตสรุปฟังกันแล้วกันเพราะว่าดูหมู่เฮานะครับหลังจากนี้สรุปเรื่องแล้วก็จะไปปะที่ต้องดีห้อยน้ำมนต์อยู่ไม่ได้หนีหมู่เฮาแล้วครับกำลังลงมา เรื่องแรกนะครับ เรื่องแรกในการ ในการอุ้มปะพบปะกันมานี่เนี่ยระหว่างรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับยันยงพงษ์ราชที่เป็นรับผิดชอบเรื่องข้าวโพดโดยตรงนะครับรองเลขาธิการรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีแลมโบ้ครับ สุพรณถาวรมาครับเรื่อง มาครับเรื่องกับหมู่เฮานะครับข้อสรุปนะครับ เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่หนึ่งที่เป็นความต้องการของพี่น้องเฮาเรื่องพื้นที่ที่บ่มีเอกสารสิทธิ์นะครับ พื้นที่บ่มีเอกสารสิทธิ์จังหวัดน่านเฮามีทั้งหมดเจ็ดแสนไร่ที่ได้เคยขึ้นทะเบียนไว้แล้วนะครับเมื่อปีห้าสองเนี่ย ท่านรัฐมนตรี เปิ้นรับปากนะครับจะนำเข้าสู่ครม.วันที่แปดครับภายในวันที่แปด สาเหตุที่เป็นวันที่แปดเนื่องจากครม.ประชุมอาทิตย์ละวันคือวันอังคารนะครับวันอังคารที่หนึ่งเนี่ยเปิ้นเกิดเกรงว่ามันจะบ่ตันต้องไปทำเรื่องเพราะฉะนั้นภายในวันที่แปดเนี่ยก็จะเข้าครม.เรื่องที่ครม.แล้วจะขอขยายนะครับคือครม.มีมติคุ้มครองคือผลที่ผมมีเอกสารสิทธิ์เนี่ยสามารถเข้าร่วมโครงการได้ในข้อที่หนึ่งครับความหมายก็คือว่า บ่มีเอกสารสิทธิ์ก็สามารถเข้าร่วมโครงการแทรกแซงนี้ได้ เรื่องที่หนึ่งที่เป็นความต้องการของหมู่เฮานะครับ เรื่องนี้พอใจครับเนาะ สาเหตุที่ต้องรอครม.เพราะว่ารัฐมนตรีเพิ่นบ่มีอำนาจอนุมัติเรื่องนี้โดยตรงต้องเป็นมติคณะรัฐมนตรีเท่านั้นนะครับ ที่จะออกมาให้หมู่เฮา เรื่องที่สองที่เป็นความต้องการของหมู่เฮาและเป็นคำถามนัก ว่าจะซื้อมาไหน <coughs> จะซื้อมาไหนแล้วผู้ประกอบการที่ไหนจะซื้อ ตัวแทนผู้ประกอบการได้ครับ คำมั่นนะครับแล้วก็ลงน้ำร่วมกันเนี่ยจะซื้อหลังวันที่แปดเป็นต้นไปนะครับ เหตุที่รอวันที่แปดเนื่องจากว่าการรอมาที่ครม.ที่อนุญาตให้คนมีเอกสารสิทธิ์เข้าร่วมโครงการ พอมาที่ครม.ปอบปั๊บในเปิดก็จะซื้อทันที ซื้อกิโลต่อไหน เจ็ดบาทสำหรับความชื้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ข้าวโพดดิบเจ็ดบาทถ้าข้าวโพดแห้งแก๊กเนี่ย สิบสี่จุดห้า นี่เก้าบาท ความชื้น ที่น้อยกว่านั้นหรือมากกว่านั้นก็ทอนไม่ตามความชื้นนะครับมันจะมีตารางทอนอยู่คำนวณเป็นราคาออกมานะครับหมูเฮา เอาง่ายๆสรุปง่ายๆเนี่ยเปี้ยที่สุดสามสิบเนี่ยนะครับได้เจ็ดบาท ได้เจ็ดบาทพอใจนะครับพี่น้อง นะครับ อันนี้เรื่องราคา เรื่องราคาความชื้นนะครับ ข้าวโพดแห้งก็ตามราคาไปทอนไปถึงเก้าบาทเก้าบาทนี่คือ สิบสี่จุดห้า นะครับ แล้วก็ทอนตามความชื้นไปณจุดรับซื้อนะครับณจุดรับซื้อ เจ็ดบาทนี่บอกกับพี่น้องนะครับรัฐบาลเขาช่วยบาทห้าสิบอยู่ในเจ็ดบาทนี่นะจริงๆเป็นจากมือหมูเฮาโดยตรง แต่ว่าการที่หมูเฮาจะไปขึ้นทะเบียนเป็นแสนเป็นล้านคนนี่มันยากมันก็เลยให้ผู้ประกอบการออกแตนไปก่อน
เจ็ดบาทต่อก้าเจ็ดบาทเจ้าของสวนครับ
เจ็ดบาทเกษตรกรครับ เจ็ดบาทเกษตรกร ได้คนละกี่กิโลนะครับ เอาว่าเจ็ดบาทก่อนเนาะเจ้าของสวนหรือพี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกข้าวโพดได้นะครับณลานตากนะณลานหน้าลานนะครับลานทับซื้อ กำหนดจำนวนไว้คือเกษตรกรคนปลูกข้าวโพดรายย่อยทุกคนได้สามารถเข้าร่วมโครงการได้เพิ่นก็เลยบอกว่ากำหนดไว้บ่เกินสามห้า สามห้าตันเนี่ยนะครับ เพื่ออย่างครับที่เพิ่นกำหนดสามห้าเนี่ยถ้าเพิ่นกำหนดเกินสามห้าเนี่ยหมู่เขาจะบ่ได้สิทธิ์ เพราะรายใหญ่อย่าไปขายอย่างหมด เพิ่นก็เลยกำหนดไปที่สามห้าตัน เกษตรกรรายย่อยหมู่เขาเนี่ยที่เป็นครัวเรือนเนี่ยครับสามารถเอาไปขายในราคาแสกแสงนี้ได้ นะครับถามว่าถ้ามันเกินสามห้าตันราคามันบ่ดีเนี่ยยังไง อันนี้เรามาอู้กันใหม่ครับเป็นช่วงเป็นช่วงไปเพราะการแทรกแซงครั้งนี้บ่ใช่การทับจำนำนะครับพี่น้อง บ่ใช่จำนำเป็นการที่ปกล้าไปฮับซื้อกับหมู่เฮาเลยแล้วรัฐบาลอุดหนุนบาทห้าสิบตังค์ ถามว่าปกล้าจะซื้อกอ ปกล้าครับปากครับว่าจะซื้อ บนความมั่นใจว่าหนึ่งเนี่ยรัฐบาลเพื่อจะชดเชยค่าขนส่งให้ปกล้าซื้อเจ็ดบาทและขนส่งออกไปนะครับ สอง ปกล้าลงทุนแค่ห้าบาทห้าสิบหนึ่งก็ครับ รัฐบาลช่วยบาทห้าสิบเลยเป็นเจ็ดบาทได้สามเนี่ยรัฐบาลยังให้ ทุนจากธนาคารเนี่ยไปกู้ในดอกเบี้ยลดร้อยละสองนะครับเป็นเวลาหกเดือนแล้วไปซื้อข้าวโพดได้ มันก็เลยมีความมั่นใจว่าปอกล้าซื้อหมูเฮาแน่ปอกล้ามันบอกครับมีเงื่อนไขแบบนี้เปิ้นซื้อแน่
ขอให้ถามเลยครับแต่ว่า เรื่องที่ว่าที่มีเอกสารสิทธิ์ครับที่ผมมีเอกสารสิทธิ์นี่ ช่วยเหลือเท่าเทียมกันบ่ครับ
เท่าเทียมกันครับเท่าเทียมกันครับ เท่าเทียมกันเพราะว่าเขาอยากขอให้คนมีเอกสารสิทธิ์ได้เข้าร่วมโครงการเหมือนคนมีเอกสารสิทธิ์นะครับแต่ต้องเป็นวันที่คณะรัฐมนตรีเท่านั้น ทีนี้เรื่องเสาห้าตันจะเป็นเป็นห้าสิบตันนี่คุณหมออธิบายให้หมอฟังแล้วเนาะมันไม่ใช่เป็นการ ทับจำนำนะครับที่เขาจะจะหมดจำนวนตันแล้วทุกคนจะมีสิทธิ์ได้หัวใจ ค่าเสาห้าตันเนี่ย มันเพื่อให้กระจายให้หมู่เขาได้ทั่วถึง จะได้ถูกคนนะครับแต่ถ้าไปกำหนดนักๆไว้เนี่ยคนที่เขามีหลายคนไปขายหมดหมู่เขาก็ไม่ได้ อันนี้เป็นเป็นวิธีการแต่ถ้าราคามันบ่ดีนะครับที่เหลือนะครับก็มาอู้กันใหม่อาจจะใช้วิธีอื่นในการแทรกแซงใหม่หรือก็ชดเชยใหม่หรือแม้กระทั่งถ้าจำนำมันดีก็จำนำว่าไป นะครับที่เหลือนะครับเพราะว่ามาตรการนี้เป็นออกถึงธันวา ออกถึงธันวาทีนี้หมูเขาถามว่าหมูผมออกหลังธันวามกราคมกุมภาเนี่ยจะไหน รัฐมนตรีประทับปานะครับคนจะเข้าครมขอขยายเขตให้ ขอขยายเขตให้ครับตามที่เขาเรียกร้องหมูเขาบอกว่าถึงสามสิบเมษายนเนาะนะครับอันนี้จะเข้าครมขยายเขตนี่ แต่ว่าเรื่องนี้มันจะเป็นเรื่องด่วนเตื้อนะครับเขาจะดูเป็นระยะไปแต่เรื่องด่วนคือเอกสารสิทธิ์วันที่แปดนะครับแปดตุลานี่ชัดเจน เรื่องอย่างอื่นนะครับเรื่องอย่างอื่นเนี่ยมันจะหาวิธีการช่วยลดเรื่องค่าปุ๋ยค่ายาอย่างต่างๆอันนี้รัฐมนตรีบรรทับไปละ
หัวนี่แป๊บนึง
นะครับเป็นข้อเสนอหมู่เขาที่เสนอไปบริการจะรับไปปรึกษาว่าจะเนี่ยจะใดให้หมู่เขา มีต้นทุนในการผลิตที่ต่ำนะครับอันนี้คือข้อสรุปวันนี้ทั้งหมด และเรื่องสุดท้ายนะครับ นำที่ประทับปากเลย และเป็นข้อเสนอหมู่เขาคือการนำเข้าข้าวโพดจากประเทศเพื่อนบ้านกะเข้าสาลีเข้ามากะช่วงนี้ราคาข้าวโพดราคาของบริเขาจะระงับไปก่อนนะครับอันนี้เป็นข้อสรุปอยู่ในเอกสารเดี๋ยวจะมาแจกหมู่เขาทุกคนนะครับ แล้ว คนที่มีเอกสารสิทธิ์ก็เริ่มเข้าไปสู่กระบวนการการลงทะเบียนได้เลยนะครับสำหรับหมู่เฮาเนี่ยที่ผมมีเอกสารสิทธิ์รอวันที่แปด
รถเกิด
นะครับเตรียมเอาอันเก่าที่เคยลงทะเบียนไปใส่
รถฝนมาก็